สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าซอยจุจ้ามีตับมีเนื้อมีหยังวะแม่เจี๊ยบนี่แม่จ้าผักขี้ริ้วจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า ผักขี้ริ้วจ้า หรือว่าสามสิบกีบจ้ะ
สาวจีบมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
นี่
มึงดู
น้ำจิ้มจ้ะพี่น้อง
น้ำจิ้ม
วางตรงไหนเนาะบัด ย่านมันขวางพี่น้องเอ้ย
เอาซอยกันจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้าความก็คือกินโลด
มาจ้ะพี่น้องจ้า
มาพี่น้อง
แม่เพ็ญหาเขาเลยจ้ะ
หาข้าวจ้า
คมๆเลยจ้ะนี่
สบายสบายก่อนจ้ะ
เสียบจ้ะ
เอาช้อนช้อนไม่เจ็บอยู่ใส่ผม
นี่จ้ะ จ้ะ อืมเสียบไปอีกจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวไก่นะจ้ะ
ขมอำลำจ้ะ
ผักกะหลายจ้ะ ตับ ตับตับพี่น้อง พันเข้าไป มกขมไม่จับ
จ้ะ
น้องกินน้ำกันหลายๆคนแซ่บด้วยจ้ะ
เชฟปลาพี่น้องจะว่าดอกหน่อยจ้ะ
เลยหอมน้ำ อืม หัวละพาเลยจ้ะ มะลาบะหมี่จ้ะพี่น้องเออดอกแค่ปลา สบาย สบายจ้ะ ให้ไปเลย
ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเลยจ้าพี่น้อง
พี่ได้แม่ตาปะ
จ้า
คำเข่าใช่ดอกพี่น้อง
สดเลยพี่น้อง
ใช่ครับ
ตัดเลย
ทำยังไงพี่น้อง ใส่ไปเลย
เนื้อสัตว์ออกกับพี่น้อง ซดน้ำจิ้มพร้อมจ้ะหลายๆ
แม่เก็บแล้วบ่กินข้าวจ้ะ แต่แม่เพ็ญกินข้าว ใช่เนาะ เป็นไงแล้วเนาะ ใส่เลย คุณกินข้าวเลยจ้ะ
ผักขี้
มาแพ้ว
ผักขี้ริ้วยำกึดๆเนาะแม่เนาะ
พอแพ้วมาจับ
อุ้ยขอบคุณจ้า
ขอบคุณ อ๋อที่บอก ครับ สบายแซ่บแซ่บ น้องไปอีกไหม ครับ แม่เจี๊ยบแล้วมักขมแห้งจ้ะ มันไม่เพ่นให้สิบ่ค่อยขมปานใด โซตาย
คมตายบ่เรื่องนะพี่น้องมันก็แซ่บจ้ะ
บ่แม่นตายเด้พี่น้องคือความกินของเรานั่น ค่ะมันบ่ขมแห้งเราก็บ่แซ่บจ้ะก็กินมาแต่ผัดใดอะ ตอนพอดีกินเฮาเนี่ย โอ้ยแซ่บพี่น้อง
ใส่กันกับตับเลยพี่น้อง
บ่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่เนาะตอนพอดีกิน แซ่บล่ะ ผักแพรวนี่แม่เจี๊ยบเรามัก
มันหอมจ้ะ
ไปก่อน
แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะผู้บ่มักมันก็สิออกคิวๆเลยจ้ะพี่น้อง
อืม อืม แซ่บครับ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
อ่ะเข้าเอาปะ
จ้ะ ข้าวเหนียวของแท้จ้ะ อืม ผมอำลำพี่น้อง
แม่เพ็ญออกไปกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องจ้า ให้แม่เจี๊ยบเราโชว์ ดูพี่น้องกิน เอาเลยแม่เจี๊ยบ
จ้า
มีงานเขาว่าไหม
พี่น้อง เนื้อกับตับนะจ้ะ
เอาบ่น่ะ แซ่บหลายจนสมัครเด็ กินน้ำก่อนแม่เจี๊ยบ
ออกไปกินน้ำก่อนจ้ะ เนี่ยเขาซอยจ้ะ
กินข้าวนี่ก็ได้ดอกสิออกไปยัง
โอ้ยไอจ้ะไอ
แซ่บพี่น้อง
โอ้ย สดน้ำไหลเนาะพี่น้อง
ไม่สดน้ำมันเด็ด
จ้ะ
อ๋อ จะสดอีกเยอะได้ป่ะ
สดน้ำไหลสมัคร
เป็นสดเอง
จ้า ดูแล้ว
สดน้ำพี่น้องไม่ได้เลย โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องจ้า โอ้ยแสบบ่เหมือนดอกจ้ายังหน่อยนึง ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของ แม่เพ็ญได้ด้วยจ้าพี่น้องจ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกะคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้เลยจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ